สวัสดีครับ วันนี้ผมก็สิมารีวิวรถกระบะสเกลหนึ่งต่อสิบสองที่สั่งมาจากดาซาร่านะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นโตโยต้านะครับ มาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลนะครับ เป็นจั่งซี้นะครับ พรซาไว้ตามมือได้นะครับ ก็จะมีห้อยแน่นะครับ เพราะว่าห้อยผมใส่ทดลองใส่มาสองสามมือแล้วนะครับ แต่สั่งมาก็บ่ได้รีวิวนะครับ เห็นเพิ่นสั่งมาเห็นกันก็ลองลองเบิ่งนะครับ ก็สิพามาเบิ่งตัวรถนะครับ ก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้นะครับ ครับก็สิมีไฟหน้าสองตานะครับ เป็นของแท้นะครับ คือกันกับของแท้นะครับ สมจริงนะครับ อันนี้เปิดออกได้นะครับ ไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับ นะครับ ที่เสียบแบตเตอรี่นะครับ ครับก็สิมีใบปัดน้ำฝนมาให้นะครับ นี่นะครับ แนวแถมมาผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็เป็นจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็แถมมาให้ติดพร้อมนะครับ อย่างแถมอุปกรณ์แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ยังบ่ทันได้ใส่แต่กระจกนะครับ ไฟข้างนะครับ สมจริงนะครับ เป็นเม็ดน้ำตาลยังดีนะครับ ก็ทวนด้านหน้าก็เป็นแบบบุกเบิกนะครับ คานนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีโจกมีหยังนะครับ ใช้ระบบเทอร์โบเรียวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ เบาะด้านในนะครับ ช่วงนี้ก็มืดหลายนะครับ เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็สมจริงนะครับ ทุกอย่างเฮ็ดมาแบบคือสมจริงมากนะครับ นี่นะครับ คือโอเคมากนะครับ กระบะเปิดได้นะครับ กระบะท้ายนะครับ นี่นะครับ กระบะท้ายเปิดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โช้คหน้านี่คือยังดีนะครับ นะครับ คือโอเคเลยนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้ถึงแม้มันสิช้ามันบ่ค่อยเร็วปานใดแต่ก็แรงนะครับ พอบรรทุกของหนักได้นะครับ แต่บ่หนักเกินไปนะครับ รุ่นนี้บ่แนะนำเล่นกับน้ำเท่าใดนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นยางกันน้ำนะครับ ส่วนรีโมท รีโมทนี่ก็จะเป็นแบบเลี้ยวตามมือนะครับ อันนี้ก็ไว้ปิดเปิดไฟหน้านะครับ อันนี้ไว้ปรับความเร็วความช้านะครับ อันนี้ตุ่มเฮ็ดมาหลอกซื่อๆนะครับ อันนี้ สวิตช์ปิดเปิด ไฟมันนะครับ ครับผมก็สิมาลองเทสให้เบิ่งนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาแบตมาแล้วนะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็สิมาเทส ให้เบิ่งนะครับ ว่ามันแบบจั่งใดนะครับ หลายท่านเพิ่นคงรู้แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่น ซื้อมา เล่นก่อนผมนะครับ ซื้อมา งานโมเดลก่อนผมนะครับ อันนี้ปิดก็จะเป็นล็อกซี่นะครับ ส่วนเปิด มันก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ ก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับ เรายังบ่ทันได้เปิดรีโมท ถ้าเราเปิดตัวนี้แล้วก็ ตัวนั้นก็สิค้างนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟนี่คือสมจริงมากนะครับ ไฟนี่แจ่มนะครับ ท่องเวลากลางคืนสำบายนะครับ มีโหมดไวโหมดช้านะครับ ก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ เวลายามเรากดก็จะมีไฟขึ้นนะครับ ผ่อนเร็วผ่อนช้าได้นะครับ สามารถเพิ่มความไวได้นะครับ นี่นะครับ เลี้ยวตามมือได้นะครับ นี่นะครับ สามารถเลี้ยวตามมือได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เลี้ยวตามมือได้ยัง มั่นใจเลยนะครับ ส่วนเพลามันก็อยู่ด้านล่างนะครับ เวลาเรากดคันเร่ง ช้า มันก็สิประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ไวคือไวนะครับ ตามมือนะครับ นะครับ ไวสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนโหมดช้าก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ กดไปนะครับ เร่งสุดก็จะได้แค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โหมดช้านะครับ โหมดไวนะครับ นี่ครับ ไวมากนะครับ อันนี้ เป็นเห็นว่าไว้ปรับคานหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าก็แฮงเลยทีเดียวนะครับ แบบคันแบบนี้ก็ผมซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถือว่าราคาคุ้มอยู่นะครับบ่แพงเกินไปนะครับ ถือว่าราคาโอเคเลยนะครับ แต่ปกติคันละหนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ แต่นี่ผมใส่โค้ดนะครับ ถ้าอยากสั่งในราคาถูกก็ให้เราเก็บโค้ดไว้นะครับ ก็ถือว่ามันสิลดนะครับ หรือใส่ส่วนลดก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจผมนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ